ซึ่งสถานที่แห่งนั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำแห่งนี้ก็ได้ เมื่อครั้งอดีตกาลสถานที่เหล่านี้น่าจะเคยเป็นน้ำทะเลลึกมาก่อนครับ
คำพูดนี้ทำให้เขานึกถึงเหล่านาคสีเขียวที่ไม่ชอบหน้ากันและได้ถกเถียงกันในความฝัน
เดี๋ยวเราเข้าไปจุดธูปขอขมากรรมบนถ้ำด้านในกันครับ
พอสิ้นเสียงพูด อาจารย์ผิงก็ทำการผายมือ แล้วพาทุกคนเดินเข้าไปในป่า
ถ้ำไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือ
ลีอาและวินนี่มองหน้ากันและพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ ราวกับกำลังกระซิบ เหมือนกับว่าคำพูดนี้จะโดนใจทีมงานทุกคนด้วยเช่นกัน ที่ไม่รู้เลยว่าในถ้ำเป็นอย่างไร แล้วจะต้องเดินไปไกลหรือไม่ โชคดีที่มีพี่สาวลูกศิษย์วัดที่เดินเข้ามาช่วยนำทาง